วันนี้รถพาไปไหว้ศาลหลักเมืองเก่าของเมืองพิจิตรนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองเก่าจังหวัดพิจิตรนะคะ ทางเข้านี่คือแบบสงบร่มรื่นมากๆเลยนะคะ พอเข้าไปถึงนะคะ ก็คือจะมีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เราสามารถไปบูชาได้นะคะ ที่ศาลหลักเมืองอันนี้นะคะ
ที่
ก็จะมีพระยาโคตะบองเทวราชนะคะพ่อปู่นะคะอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ตอนแรกคือเราก็ขึ้นไปไหว้เสาหลักเมืองก่อนนะคะ
ขึ้น
ขอพรขอโชคขอลาภได้นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็ค่อยลงมาไหว้พ่อปู่ข้างล่างนะคะอันนี้รถก็จุดธูปจุดเทียนนะคะไหว้เสาหลักเมืองนะคะ
ค่อย เสา
ถ้าใครเป็นผู้ชายก็คือสามารถที่จะปิดทองบนยอดเสาหลักเมืองได้เลยนะคะ
ของ
อันนี้คือมีสี่หน้านะคะ แล้วก็ขอให้ครบทั้งสี่หน้าเลยนะคะจากนั้นนะคะก็ไหว้ขอพรกันให้ครบก่อนนะคะ
จาก
แล้วเราก็ลงไป อันนี้เทน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็ไหว้ต่อ
ไหว้
<laughs> ไหว้ต่อ ไหว้อีกนะคะ ขอไปเรื่อยๆนะคะ ติดอันนี้คือทองนะคะ
แปะ
เราเป็นผู้หญิงเราก็แปะด้านล่างนะคะ ให้ตรงกับหน้าของแต่ละด้านนะคะนะคะ
นี่
ก็คือแปะทองกันไปนะจ๊ะจากนั้นนะคะ
จาก
เราก็ลงไปไหว้พ่อปู่ข้างล่างนะคะ พ่อปู่พญาโคตะบองเทวราชนะคะ
ไป
อยู่ด้านล่างนะคะ สามารถเอาน้ำมนต์นะคะ กลับไปได้นะคะ หรือว่าจะเทน้ำนะคะ ให้พ่อปู่ก็ได้นะคะ อ่างก็คือจะอยู่ขวามือนะคะ ขอให้ใครดูคลิปนี้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ